สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอย ในงวดของวันที่ สิบห้า นะคะ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้นะคะก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆสมาชิกที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ เวลาที่น้องแอดลงแนวทางจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ก่อนมารับชมแนวทางของวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแอดขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานให้ได้รับชมกันก่อนนะคะ เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเข้ามานะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆ ขออนุญาตสรุปก่อนนะคะ ก่อนมารับชมแนวทางของวันนี้ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้ก็เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ น้องแอดให้ไปนะคะ แปดกับหกนะคะ ตัวเด่น สองตัวนี้ ใครนำไปรูดไปวิ่งไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าจับคู่กันนะคะ เมื่อวานนี้มาแบบ ตรงๆด้วยนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่แปดนะคะ น้องแอดให้เมื่อวานนี้ ปังมากๆนะคะ เดี๋ยวมาสรุปนะคะ รอบเฉพาะกิจ สี่สองสามนะคะ แล้วก็หกเจ็ด รอบนี้นะคะ พี่ๆ สายรูดไม่มานะคะ แต่ตัวเด่นนะคะ มาหกนะคะ เพราะว่าออกหกเจ็ดนะคะ พี่ๆ ก็เข้าแค่ตัวเด่นไปนะคะ ใครนำหกไปรูดวิ่งก็เข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ แต่รูดแปดหลุดไปนะคะ สำหรับ เจ็ดสองแล้วก็ศูนย์สองนะคะ รอบพิเศษรอบนี้ก็ ยังไม่มานะคะ รูดวิ่งยังไม่มา หลุดไปนะคะ รอบปกตินะคะ เก้าสี่ศูนย์กับแปดหก สายรูดวิ่งมาแล้วนะคะ พี่ๆ แปดหก มาตรงๆเลยนะคะ ตัวเด่นให้ไป แปดหก วิ่งรูดเม็ดเดียวที่แปดนะคะ ก็เข้าตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ พี่ๆ วงกลมให้แล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ มาตรงๆด้วยนะคะ ในรอบนี้ปกติเลขล่างไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่ นำไปรูดวิ่งเมื่อวานนะคะ รอบปกติเข้าไป แปดหก ตรงๆนะคะ มาในตัวที่เจาะเน้นให้ด้วยนะคะ ในตารางนะคะ ให้เด่นไปที่ แปด กับ หก ตารางสุดปังนะคะ เดินดีนะคะ เข้าตัวเด่นคู่กันให้เด่นสองตัวไปเข้า แปดหก ก็ยินดีด้วยนะคะ ตารางนะคะ ในรอบปกติเข้าสองตัวนะคะ ตารางใครจับตารางไปเป็นแนวทางเข้า สี่ศูนย์ นะคะ พี่ๆ ยินดีด้วยนะคะ มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ เลขตาราง แปดหก แล้วก็ สี่ศูนย์ รอบ วี ไอ พี หกสามห้า นะคะ แล้วก็ แปดแปด สายรูดวิ่ง ถ้าใครตามถึงรอบ วี ไอ พี ก็ได้ไปนะคะ แปดแปด นะคะ มาในคู่นี้นะคะ สายรูดวิ่ง ให้แปดเป็นตัวเดียวนะคะ มาเบิ้ลนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครรูดวิ่งเมื่อวานเข้า แปดหก ตรงๆ แล้วก็ แปดแปด นะคะ ตารางเข้า แปดหก แล้วก็ สี่ศูนย์ นะคะ ท่านใดไม่ชอบรูดวิ่งก็จับตารางได้นะคะ เดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันนี้ต่อนะคะ ในวันนี้นะคะ น้องแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะคะ ที่เข้ามารับชมโชคดีกันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่สูตรคำนวณชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่นในวันนี้เด่นที่ ศูนย์แล้วก็ ห้านะคะ วันนี้เด่นที่ศูนย์แล้วก็ห้า วิ่งรูดนะคะ วันนี้วิ่งรูดเม็ดเดียว น้องแอดไม่ให้วิ่งรูดที่ห้านะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็จับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบห้าก็เอาศูนย์นะคะ ไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ วันนี้ก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้สูตรเดินดีทุกวันนะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะเน้นให้อีกที ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ พี่ๆน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ รูดวิ่งเม็ดเดียวที่ห้านะคะ ตารางก็จะมีหนึ่งมีแปด มีสี่นะคะ แล้วก็มีห้า มีศูนย์ แล้วก็มีเก้านะคะ พี่ๆสำหรับ แนวทางนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็เด่นที่ห้ากับศูนย์นะคะ ในตารางจับคู่จับวินกันได้นะคะ พี่ๆในตัวที่น้องแอดชอบนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ ชอบ ห้าศูนย์นะคะ ตัวเด่นคู่กัน ห้าศูนย์แล้วก็ ห้าแปด ห้าสาม แล้วก็ ห้าสอง ห้าเก้านะคะ พี่ๆสำหรับแนวทางตัวที่น้องแอดชอบนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีกันทุกท่านนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องแอดเจาะเน้นให้ก็รูดวิ่งได้นะคะ ทั้งสองตัวทั้งห้าแล้วก็ศูนย์นะคะ วันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องแอดก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ท่านใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ